Flower Studio มันก็เป็นสัป <coughs> มันก็เป็นหนึ่งสัปดาห์แล้วที่พ่อของนายเนี่ยทิ้งนายไป โอ้ เออ โอเคผมแกสวัสดีครับวันนี้ผมกระผัดนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า อย่าให้เธอเข้ามา ว่าแต่มันเริ่มยังไงวะ โอเค กูเข้าใจได้ว่าพ่อทิ้งกูไปไปซื้อนม โอเคไหม เริ่มยังไงอ่ะ อ่ะฮะ I understand now โอ้ นายอยู่ตัวคนเดียว สิ่งเดียวที่เขาบอกนายก็คือ อย่าให้เธอเข้ามา อ้าว พ่อเราไม่ทิ้งเราไปซื้อนมฮะ พ่อเราทิ้งเราไปหาเมียใหม่ แล้วก็อย่าให้เมียเก่าเข้ามา อุ๊ย นายเป็นใคร ผมคือผู้ผู้ผู้ชายหรือผู้หญิง ผมคือผู้ชายฮะ สัปดาห์ที่สี่ฮะ โอเค นายสงสัยว่าพ่อของนายเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่า และจะกลับมาตอนไหน โอ้ นี่ตัวเราเหรอเนี่ย วิมันเหมือนพวกมินิเกมในไฟในไฟใน Five Nights at Freddy's เลยฮะ มันให้ความน่ากลัวแบบแบบมินิมอลอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้เป็นกระจกฮะ มองดูตัวเองกับไม่มองดูตัวเอง มองดูตัวเองหน่อย อ่าฮะ เราไม่มีหน้า จ้าดิ เราเป็นบุรุษไร้หน้าฮะ เราเป็นลูกของ Slender Man เอ่อ ห้องของพ่อแม่นาย นายไม่ได้เข้าไปในในนั้นไม่อยากเข้าไป อ่าโอเค แล้วนี่คือห้องอะไรฮะ อันนี้คือห้องเฮา เอาลงไปข้างล่าง อันนี้มันดึกเหรอเป็นช่วงดึกเหรอ อุ้ยไม่มันเหมือนจริงนะเนี่ย <laughs> แล้วกูเดินอย่างหลังเดินหลังค่อมชิบหายเลย อีกิน กินอะไรอ่ะ คุณ อะไรวะเนี่ย คุณลองเปิดกระป๋องเหรอ กินอาหารกระป๋องเหรอ มันรสชาติแปลกๆ เอ้ย what the นายกินไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อกี้ใครอ่ะ อืม คุณแม่หรือเปล่า อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นฮะ สามารถนั่งดูทีวีได้ปะได้ ดูทีวี ไม่มีอะไร มีแต่คลื่นสัญญาณ คุณเลยปิดมันซะ โอเค สมุดโน้ตที่พ่อของนายทิ้งไว้ให้ อ่านซะ อย่าให้เธอเข้ามา น็อกน็อกเสียงเคาะประตูฮะเอ้ย ฟังวิทยุ Emergency Emergency น็อกน็อกอะไร เปิดตู้เย็นดูฮะ ทุกอย่างเนี่ย ดูแย่ไปหมดเลยตอนนี้ ไม่เอาไม่เอา เราไม่คุยกับคนแปลกหน้า เพราะเราสอนมาดี เพราะงั้นเนี่ยเราขึ้นไปนอนดีกว่าฮะ มันเคาะไม่หยุดเลยวะ เฮ้ยมันหยุดเคาะแล้ว เราก็นอนอีกคราวนี้เอาไม่ได้วัตถุมันบังคับอ่ะ พ่อกูสอนมาดีกูไม่คุยกับคนแปลกหน้าเข้าใจไหม ฮะ ไปห้องนี้ได้ไหม แล้วผมก็ต้องไปดูด้วยนะ อ่าดูก็ได้ฮะ อุ๊ย ผู้หญิง ที่รัก โอเคหรือเปล่าเหรอ ให้ฉันเข้าไปหน่อยสิ อ่าผมจะเชื่อฟังพ่อแล้วกันนะรอบนี้ คุณไม่สนใจเธอ อุ้ย แล้วก็ปิดม่านไปฮะ โอเค คุณหวังว่าเธอจะไม่กลับมาอีกรอบอีกครั้งหนึ่ง คุณเหนื่อยมากแล้วและคุณอยากจะนอน ก็แง่แหละ นี่มันดึกกลางดึกกูลงมากินน้ำแน่ๆเลยเอ้ยไม่ได้ลงมากินข้าวดิ ทำไมถึงถึงต้องมาลงมากินข้าวเนี่ย ไปดูห้องพ่อหน่อยฮะ ไม่ได้เข้าไปห้องน้ำล่ะ ขอดูหน้าตัวเองหน่อยว่าเราหน้าซีดไหม แม่เป็นคนไร้อารมณ์ฮะ ถือว่าดีมากเลย ได้รับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ นอนดีกว่า คุณเลือกที่จะนอน วีคที่ห้า คุณเนี่ยเอ่อไม่มีอาหารอีกต่อไปแล้วตอนนี้คุณกำลังหิว อาชิบหายแล้ว ไม่ออกไปซื้อข้าวซื้ออะไรหน่อยเหรอ อุ้ย อะไรอ่ะ กูหลอน มองดูหน้าตัวเองอุ้ยตอบเลยเอาฮะ เดี๋ยวนะเมื่อผมไม่ได้กินข้าวมาสัปดาห์หนึ่งแล้วเหรออันนี้เลือด มีอะไรบางอย่างไหลออกมาจากประตูฮะใต้ประตู เข้าไปข้างในดูฮะ ฮะ ว้าว มันคือหนอน หนอน เอ้ยไม่ใช่ดิมันอุ่นเหรอ มันอุ่นหรือมันคือหนอนไม่ใช่เดี๋ยว worm worm สักอย่างนี่นะฮะไม่หนอนก็อุ่นนะ เอ๊ะแล้วห้องน้ำเปิดอยู่เมื่อกี้ผมเข้าไปแล้ว เอ๊ะไอ้ที่มันตุ๊กดิ๊กตุ๊กดิ๊กตัวแดงนี่คืออะไรวะ หน้าต่างฮะดู ตึ้ง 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 กูตึ้งอะไรคาดหวังอะไรอยู่เนี่ยคุณได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอก อ่า ตึ้ง ไม่มันก็เป็นเสียงเดิมเฮ้ยหรือว่าเธอมามาอีกรอบนึงเหรอ อ๋อไม่มีอะไรเนาะ เราเข้าไปเอาไปดูข้างล่างหน่อยฮะเผื่อมีกับข้าวหลงลงเหลือ โอ้ทุก shelter เดี๋ยวมันโล่งไปหมดเลยมันไม่มีอาหารเลยต่อไปแล้ว แย่แล้วแล้วไอ้ตัวตึ๊ดๆนี่คือหนอนเหรอ จับหนอนกินไหมน่าจะมีโปรตีน ดูทีวีหน่อยฮะ ไม่มีอะไรนอกจากสัญญาณเอ๊ะคุณก็เลยปิดมันไปโอเคเหมือนเดิมฮะ มีโน้ตที่พ่อคุณทิ้งไว้อ่านอยากให้เธอเข้ามา เฮ้ยเดี๋ยวพ่อมันจะหลอกฆ่ากูปะเนี่ย อ๋อ ขอดูตู้เย็นหน่อยฮะ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ คุณเหนื่อยมาก มันมีอาหารเหลืออีกต่อไปแล้ว สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือการนอน อ่าโอเค เฮ้ย จะมีคนมาปะนั่นไง เจ๊ช่วยผมด้วย ผมกำลังจะหิวตะ ภาพพอๆกันเลยนะ ที่รัก นายต้องกินนะ ให้ฉันเข้าไปสิ ไม่ คุณไม่สนใจเธอ ปิดผ้าม่าน ผมยอมอดตายดีกว่าโดนคนฆ่า หรือหรือเหรอวะ <laughs> วีคที่หกกูตายแน่ๆเลย กูได้คานเข่าแน่ๆเลยวีคเนี้ย คุณได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากหน้าต่างของคุณฮะ เฮ้ย มันขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอ ไม่ดู นอน มันให้พอเรื่องผมเลือกทำไมในเมื่อ ถ้าเกมมันจะไม่ดำเนินต่อไปเนี่ย ถ้ากูเลือกไปอย่างอื่นเนี่ยอ่ะดูก็ดูฮะ อะไรอะ ตะขาบ เพื่อน คุณได้ยินอะไรบางอย่างจากห้องของพ่อคุณ ขอส่องไม่ไม่ได้เลยวะ มันโอ้เย่ วู้ โอ้กูกูโชคดีที่กูเชื่อพ่อพ่อดีโชคดีที่กูเป็นคนเชื่ออุ้ยไม่มาเดินตามโอ้สวัสดีสวัสดี เฮ้ยดอกบ้านโอ้ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ทำไมมันมีโอ้โห ทำไมมัน สัตว์ประหลาดจัดการนายได้ นายอ๋อฮะ นายค่อยหายไปนายไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ที่มืดและอุ่นในท้องมันสินะ นายขยับไม่ได้ นายรู้สึกว่าอะไรบางอย่างเนี่ยกำลังคลานเข้ามาข้างในตัวนายเฮ้ย คุณรู้สึกปลอดภัยอ่ะ อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คือผมสงสัยว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าถ้าถ้าผมไม่ตายมันจะเป็นยังไงวะ มันเหมือนมันพอจะหลบได้อยู่อะ เอ้ยเดี๋ยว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 รอบนี้ผมลองเปิดให้เขาเข้ามาด้วยกันฮะ เดี๋ยวมันจะเกมเร็ว ให้เธอเข้ามา ขอบคุณมากเลยนะนายต้องหิวมากแน่เลย อุ๊ยอะไรอ่ะน่ากินจังเลยครับมันคืออะไรหรอ กินครับ เป็นเด็กที่ดีมากเลยนะ มันลุกดิกในปากของนายของเธอดิ เธอกลืนมันเข้าไป ตอนนี้ก็ไปนอนได้แล้วนะ โอเค เอ้ก็ดูไม่แย่นะ สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือการนอน วีคงง คุณไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเวลาเนี่ยผ่านไปมากแค่ไหนแล้ว ทุกวันเนี่ยเธอทำให้คุณกิน คุณรู้สึก ร่างกายของคุณรู้สึกไม่ปกติอีกต่อไป อ้าว ก็ไม่เห็นเป็นไร อุ้ย โอ้โห ไม่เห็นเป็นไร อือหือ มันชอนชัยในตัว โซดาเพื่อน ช่วยได้ โอ้โห คุณไม่อยากจะดูหน้าคุณอีกต่อไปฮะ เมื่อกี้ผมดูไม่ทัน แต่คือคุณรู้แน่นอนว่า คือมัน มันไม่ ไม่ ไม่โอเคแล้วอะ เราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งกับมันฮะ แต่อ้า โอเค จบเหมือนเดิมเลย อ้าว คำพูดเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ แต่ฉากนี้ไม่เหมือนเดิม แสดงว่ากูน่าจะเป็นรุ่นต่อ โอเค เหมือนกับในห้องพ่อเราเลย ในห้องแม่เรา ในห้องพ่อห้องแม่สักคนหนึ่งฮะ แสดงว่ามันเข้าไปจัดการพ่อแล้วเหรอ หรือว่ามันเข้าไปจัดการแม่เราแล้ว แล้วพ่อเราหนีไป เอ๊ะ ผมว่ามันต้องรอดได้เว้ย ผมอยากจะลองดูใหม่ ผมว่ามันรอดได้ แต่ไอฉากสุดท้ายไม่รู้ว่าตอนเดินมันมันแหลกอะ มันแหลกกระตุกมากแล้วผมก็ตายไปเลย อย่ากดพลาด อย่ากดพลาดเด็ดขาดนะ อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ ไม่เข้ามา ไปไกลเลย อีเปรต กูรู้แล้วว่ามึงคือตัวอะไร มึงคือตะขาบสี่ขา เอ้ยไม่ใช่ตะขาบแปดขานี่เอง แงง คิดเหรอว่ามึงจะมาหลอกกูได้เหรอฮะ ถ้าแน่จริงก็โชว์ครึ่งล่างมาให้ดูดิว่ามันไม่ใช่ขาตะขาบน่ะ มีกี่ร้อยขาเนี่ย ไม่ no ชิวชิวชิวเดี๋ยวกูโดนยาฆ่าแมลงนะเว้ย อย่าให้กูต้องขึ้นนะ แต่ถ้าไม่ออกไปผมน่าจะโดนอัดอัดมุมตายเลยฮะ มันไม่ออกไปไม่ได้อะ ไม่ออกไม่ได้อะโอ้ยจ้อ โอเค โอเค ใจเย็น ใจเย็น ฮู้ฮู้ฮู้เป็นไง เป็นไง เป็นไง โอ้โห โอ้โห คุณสะดุดล้ม เอ้า มึงต้องการให้กูตายใช่ไหม โอเคฮะ สุดท้ายแล้วฉากจบมันก็เหมือนเดิม น่าจะมีสองฉากจบก็คือ ยอมยอมโดนหรือว่าขัดขืนแล้วโดน ตามนั้นนะผม จบไปแล้ว โอ้ ไม่ไม่จะไม่ไม่จะไม่จะมี good ending ให้กูเลยเหรอ หรือมี นั่นฮะ มีสอง ending โอเค รู้เรื่อง ก็โอเคฮะสำหรับวันนี้คลิปสั้นของเราเนาะ กับเกมแนว คือผมเห็นแล้วสไตล์ภาพมันมันดูเจ๋งดีอ่ะ ก็เลยจะจะมาลองดูว่ามันเป็นแนวไหน ก็ตามนั้นเลยฮะ สำหรับวันนี้กับเกมของ Don't Let Her เข้ามา จบไปแล้วสรุปพ่อกูไปไหน ไม่บอกด้วยฮะ อาจจะไปซื้อนมแล้วก็ไปเลย ก็สำหรับคนที่อยากลองดูก็ Link ใต้คลิปเลยฮะ น่าจะมีแค่สองฉากจบเนาะหรืออาจจะมากกว่านี้ก็ไปลองดูได้ อาจจะเริ่มอีกทางหนึ่งอะไรประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันทุกคนบ๊ายบายครับผม หรือว่าพ่อกู จะ คิดไม่ออก ช่างมันด้วยกัน
Wake up in the morning like shit, I don't wanna get up. Keep that chin up, I've been running low for a minute. Don't know if it helps or not, but I'm already in it. Don't pray for me, I'm a lost cause. I might just fall apart. I might just never manage. Shuffling those gosh darn thoughts.